ดูสิ อ่า ชิมเฉพาะหน้ามันก่อนเนาะ อืม อือหือ หอมเหมือนกันนะคะเนี่ย อืม ฝีมือเราใช้ได้ จัดเสิร์ฟดูซิ อื้อหือ จะมีใครมาทานกับเราไหมเนี่ย ดูดี อืม ตักอันนี้เนาะ โอ้โห เราทำเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ อืม อืม โอ้ อยากให้เห็นหน้าเนียนใกล้ๆเลย อื้อหือ มาจ้า <laughs> ร้อนๆเลย ข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็อะไรนะ สังขยาไข่ หอมมากๆเลย ดูควันฉุยเลย อยากให้กลิ่นออกไปได้จังเลย อืม <laughs> อยู่ต่างประเทศอยากทานอะไร ต้องทำเองจริงๆ อืม ทำแล้วก็อร่อยจริงๆนะเนี่ย <laughs> หอมมากๆเลย อืม อืม ไก่นุ่มเข้มข้น แล้วก็เป็นข้าวเหนียวสังขยาด้วย อืม ข้าวกล้องด้วย ดูสิ อืม นี่ร้อนๆเลยจ้า สวยมากเลย นึ่งสวยๆจ้า มาสิ ทำข้าวเหนียวมูนก่อนนะ เราได้ข้าวข้าวก่ำมานะ แต่ไม่ใช่ข้าวก่ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราต้องผสมข้าวข้าวเหนียวนะ เอ้ย ข้าวข้าวขาวเนาะ เพราะมันจะได้นุ่มๆนะคะ อ่า คนไว้ แล้วก็หมักไว้นะ นี่ได้ข้าวเหนียวมูนแล้ว อ่า ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำหน้าสังขยาไข่นะคะ อันนี้สังขยาไข่เนาะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ ผสมเสร็จแล้ว
ส่วนผสมนะเราก็ลดหลั่นเป็นสูตรของเราค่ะ ใช้ไข่สามฟองเนาะทานคนเดียว กะทิสองร้อยห้าสิบ
น้ำตาลไม่ค่อยเท่าไหร่
น้ำตาลมะพร้าวนะคะสองร้อยแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ
เริ่มสุกแล้ว นึ่งได้แล้ว ร้อนๆเลย อ่า ดูข้าวเหนียวมูนของเรา นี่กะทิเข้มข้น มาถึงขั้นตอนจะชิมกันแล้วนะ ไหนตักดูสิ อือหือ <laughs> ช้อนจะชิมก็ไม่ก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวนะ อืม เนื้อเนียนมากเลยร้อนๆ ดูสิ แล้วเดี๋ยวไปชิมกันสิคะ ข้าวเหนียวมูนสังขยากัน โอ้โห